สวัสดีครับ วันนี้ปูสาดสองผืนเลยครับผม ปูสาดปูเสือสองผืนมาชวนทำกับข้าวเหมือนเดิมครับ เมนูวันนี้ครับผม อุดหนุนไข่มดแดงของน้องสาวที่กระบี่ครับผม แล้วก็นี่เป็นผักหวานป่าของน้องเขาที่เก็บมาขายครับ ผมจะแกงใส่ ยอดชะอมด้วยครับเพราะว่าผักหวานป่าได้มาไม่เยอะครับผม ไฟมาปลาเป่งไข่มดส้มเต้งครับผม นี่ครับผมเครื่องปรุงก็จะมี พริกแห้งครับผม กระเทียมหอมแดง หอมขาวหอมแดงครับ ข่าตะไคร้ ก็จะปรุงรสด้วย เกลือ ผงนัวครับแป้งหวาน ผงชูรส แล้วก็ กะปิ และปลาร้าครับ ชะอมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปคัดกันอีกทีครับผม หมูมดแดงยังเป็นๆอยู่เลยครับ ไปตามเครื่องกันครับ ไปลุยกันเลยครับ ใส่เกลือเม็ดไปเลยครับผม ตามด้วยพริกแห้งเลยครับ อาจจะมืดไปนิดนึงครับผม พริกแห้งละเอียดแล้วก็ตามด้วย ข่าและตะไคร้เลยครับ รับประกันความเผ็ดร้อนเลยครับผม ซดน้ำนี่คือต้องเหงื่อแตกเลยครับ เป็นแมงครับ ตะไคร้ปลอดสารพิษ ทำให้ละเอียดเลยครับผม ครับ ข่าตะไคร้แหลกละเอียด ตามด้วยนี่เลยครับผม กระเทียมและหอมแดงครับ หอมขาวหอมแดงครับ เล่นไปตามฤดูกาลครับผม ครับ จากนั้นก็ปรุงรสด้วย นี่เลยครับผงชุบหรือว่าผงนัวครับ แป้งหวานตามด้วยกะปิครับผม เป็นกะปิน้ำพริกครับผม จะเค็มไม่มากเหมือนกะปิแกงครับ แต่ก็ความเค็มอยู่ในระดับหนึ่งครับผม นี่ครับ ตบท้ายด้วย ปลาร้า ปลาร้าปลาซิวครับผม ปลาร้าปลาซิวนี้ผมทำเองครับผม เครื่องแกงของเราก็ เกือบได้ที่แล้วครับ ทิ้งห้าทีสิบที โอเคแล้วครับผม ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมผัก พร้อมแกงกันครับ น้ำเดือดใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ครับ รับประกันความเข้มข้นครับผม แล้วก็ตามด้วย น้ำล้างครกครับ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับ ครับ จากนั้นก็ตามด้วย ไข่มดแดงหรือว่าไข่มดส้มครับ ใส่ไปเลยครับ มดแดงหรือว่ามดส้ม ตามด้วย ยอดชะอมครับ แกงแป๊บหนึ่งครับผม ไม่ต้องแกงนานครับ ครับ จากนั้นก็ตามด้วยผักหวานป่าเลยครับ ใส่แป๊บเดียวครับผม คนสามทีครับ หนึ่งสองสาม ปิดแก๊สเลยครับผม แกงของเราก็เสร็จแล้วครับ ลองชิมดูครับผม รสชาติกลมกล่อมครับผม ผ่านครับผ่านครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม ครับ หน้าตาแกงไข่มดแดง หรือว่าไข่มดส้ม ใส่ผักหวานป่าครับ และใส่ยอดชะอมครับผม มาทานด้วยกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ช่วยกดให้กำลังใจและกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม